แน่นอนว่าความสนใจของผู้คนตอนนี้อยู่ที่การประชุมCOP26 นะครับแต่จะได้ผลมากน้อยแค่ไหนส่วนหนึ่งอาจจะขึ้นอยู่กับประเทศมหาอำนาจเขาพูดคุยกันว่าจะตกลงกันได้หรือไม่คุณวินิษฐาแต่ถ้าดูจากการประชุม G20 สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คุยกันเรื่องสิ่งแวดล้อมเหมือนกัน
ค่ะ ใช่
ดูเหมือนจะไม่ได้ข้อตกลงที่ดีเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
คือถ้าถามนักการเมืองเขาจะพอใจนะคะเพราะว่าเขาได้เป้าหมายร่วมกันแต่ถ้าอย่างคุณวราวิทย์บอกไปถามนักสิ่งแวดล้อมนักเคลื่อนไหวเขาจะบอกว่าน่าผิดหวังค่ะเพราะว่านโยบายที่ว่าเนี่ยไม่เป็นรูปธรรมสักเท่าไหร่ดังนั้นเดี๋ยวเราต้องไปรอติดตามกันต่อใน COP26 ค่ะ การประชุมผู้นำ G20 ซึ่งประกอบไปด้วยสมาชิก 19 ประเทศและสหภาพยุโรปซึ่งรวมกันแล้วเป็นต้นตอการปล่อยแก๊สเรือนกระจกรวมกันเนี่ยมากกว่า 80% ของทั้งโลกได้ข้อสรุปนะคะว่าจะบรรลุเป้าหมายการปล่อยแก๊สเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์หรือว่า Net Zero ภายในปี 2050 ค่ะแล้วก็จะควบคุมไม่ให้โลกร้อนขึ้นจากช่วงยุคก่อนอุตสาหกรรมเกิน 1.5 องศาเซลเซียสด้วยนะคะ ตัว 1.5 องศาเซลเซียสเนี่ยค่ะถือว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายพอสมควรเพราะว่าถ้าเราเทียบกับอุณหภูมิโลกในยุคก่อนอุตสาหกรรมตอนนี้นะคะโลกร้อนขึ้นมา 1.1 องศาเซลเซียสแล้วค่ะ ผู้เชี่ยวชาญประเมินเอาไว้นะคะว่าถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปโลกจะร้อนขึ้นทะลุเป้า 1.5 องศาเซลเซียสภายในปี 2040 ค่ะ แต่ถึงจะเป็นแบบนี้นะคะการประชุม G20 ก็ยังไม่มีนโยบายที่จับต้องได้เพราะยักษ์ใหญ่ตัวการปล่อยแก๊สเรือนกระจกหลายประเทศยังไม่ยอมขีดเส้นตายเลิกใช้พลังงานที่ปล่อยมลพิษกระทบสิ่งแวดล้อมค่ะ แม้ว่ากลุ่ม G20 จะยอมให้คำมั่นเลิกสนับสนุนโครงการพลังงานถ่านหินในประเทศอื่นๆนะคะแต่กลับใช้เพียงถ้อยคำกว้างๆเพื่อจะระบุเป้าหมายลดการปล่อย คาร์บอนและมีเทนใน
This is Kaango Norte,
ประเทศตัวเองค่ะ
a state anchored in the South Atlantic Ocean,
โดยการที่โลกจะทำ ตามเป้า 1.5 องศาเซลเซียสให้ได้คือภายในปี
250 kilometers off Angola.
2030 นะ คะ
It's part of the country's biggest ever push into offshore oil and gas exploration.
เราจะต้องลดการปล่อยแก๊สเรือนกระจก ให้ได้ 45% ของปริมาณเมื่อปี 2010 แล้ว
And 110 meters at its highest point,
ก็บรรลุเป้าหมาย Net Zero ในปี
this enormous moored boat is an impressive sight.
2050 ด้วย แต่ว่าจากนโยบาย สิ่งแวดล้อมในปัจจุบันเนี่ยนะคะคาดว่าภายในปี
But for the
2030 อัตราการปล่อยแก๊สเรือนกระจกจะยังเพิ่มขึ้นไปอีกถึง 16% ด้วยกันค่ะ ผลกระทบของอุณหภูมิโลกที่เพิ่มขึ้นมีสารพัดอย่างนะคะแต่ว่าตัวอย่างที่น่ากลัวเรื่องหนึ่งเลยเนี่ยก็คือการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลนั่นเองปัจจุบันระดับน้ำในมหาสมุทรทั่วโลกเพิ่มขึ้นปีหนึ่ง 4.4 มิลลิเมตรนะคะถ้าเทียบกับเมื่อ 20 ปีก่อนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นกว่า 2 เท่าแล้วถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปค่ะอีกประมาณ 80 ปีนะคะ น้ำทะเลเนี่ยจะเพิ่มสูงขึ้น 2 เมตรด้วยกันทำให้คนกว่า 630 ล้านคนทั่วโลกจะต้องไร้ที่อยู่อาศัยค่ะผลกระทบภาพรวมเนี่ยจะเรียกว่ามากเกินจินตนาการนะคะ แต่ว่าผลกระทบของโลกร้อนจริงๆแล้วไม่ต้องไปมองถึงอนาคตก็ได้ค่ะตอนนี้สภาพอากาศสุดขั้วก็กลายเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวันของโลกใบนี้ไปแล้วค่ะ รายงานขององค์การอุตุนิยมวิทยาโลก ชี้ว่าในช่วง 9 เดือนแรกของปีนี้นะคะ โลกพบเจอสภาพอากาศสุดขั้วอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน จนกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วค่ะ อย่างเช่นเกิดฝนตกเหนือแผ่นน้ำแข็งในกรีนแลนด์เป็นครั้งแรกนะคะ จากเดิมจะมีแต่หิมะตกเท่านั้น หรือว่าในจีนค่ะ เกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนานหลายชั่วโมง แต่ว่าฝนที่ตกลงมามีปริมาณมหาศาลเทียบเท่าฝนตกนานหลายเดือนนะคะ จนเกิดน้ำท่วมหนักอย่างที่เห็นในภาพ ไม่ใช่แค่ที่จีนค่ะ ยุโรปเองก็เผชิญน้ำท่วมหนักในหลายพื้นที่เช่นกันอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน หรือแม้กระทั่งคลื่นความร้อนในแคนาดาในสหรัฐแล้วก็อีกหลาย ๆ ประเทศนะคะ ล้วนแล้วแต่เป็นผลมาจากโลกร้อนทั้งสิ้นค่ะ เรียกว่าโลกกำลังเปลี่ยนแปลงไปต่อหน้าต่อตาเราทุกคนนะคะ แต่แม้ว่าผลกระทบจะมีให้เห็นชัดเจนขนาดนี้แล้วเนี่ย กลุ่มประเทศร่ำรวยก็ยังไปไม่ถึงเป้าหมายในการให้เงินสนับสนุนประเทศยากจน เพื่อลดการปล่อยแก๊สเรือนกระจกปีละ 100,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็มีการขอผัดนะคะเลื่อนออกไปอีกประมาณ 2 ปีด้วยกัน ดังนั้นตอนนี้ค่ะ ภาระหนักไปตกอยู่กับการประชุม COP26 ซึ่งถ้ามองอีกมุมนึงอาจจะเรียกก็ได้นะคะว่า G20 เป็นก้าวสำคัญที่ปูทางการหารือเรื่องสิ่งแวดล้อมไปสู่เวที COP26 ค่ะคุณวราวิทย์ดังนั้นเดี๋ยวต้องดูกันต่อไป COP26 อีก 10 กว่าวันนี้จะมีอะไรที่เป็นรูปธรรมขึ้นมาหรือไม่จับต้องได้แล้วก็มีประโยชน์กับมนุษยชาติยังไงบ้างค่ะ
ครับขอบคุณคุณวินิษฐานะครับ